สวัสดีค่ะ พบกับครัวลูกหลักอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันในส่วนของเค้กไข่ไต้หวันค่ะ แต่วันนี้ความพิเศษอยู่ที่เราใช้มันม่วงนะคะ เป็นเนื้อมันม่วงแท้ๆเลย ไม่ได้ใช้ผงมันม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะปั่นมันม่วงนะคะ กับนมสดค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เติมสีผสมอาหารเล็กน้อยค่ะ ให้สีสวยงาม นำน้ำมันนะคะ ตั้งไฟพอให้อุ่นๆค่ะ จากนั้นเราก็นำมาเทลงในอ่างผสมของเรานะคะ แล้วเราก็ร่อนแป้งเค้กลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเติมนมสดลงไปนะคะ คนๆไปเราจะเห็นว่าส่วนผสมเราจะเริ่มข้นเหนียวขึ้นค่ะ จากนั้นเติมมันม่วงที่เราปั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แบ่งมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ จากนั้นใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ไข่แดง หก ฟองนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลย สียังไม่สวยค่ะ ขอเติมอีกนิดนึง สีม่วงนะคะ ทีนี้เรามาเข้าขั้นตอนในของการตีไข่ขาวค่ะ อ่ะ ตีไข่ขาวเล็กน้อย ใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ เกลือค่ะ แล้วก็ตีนะคะ ตีไปเรื่อยๆ ให้ไข่ขาวของเราค่ะ ตั้งยอดเลยนะคะ อ๋อ ลืมไปค่ะ ต้องเติมน้ำตาลด้วย เราใส่น้ำตาลทรายป่นนะคะ แบ่งใส่เป็นสองรอบค่ะ อ่า ใส่รอบที่สองนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มสปีดได้เลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไข่ขาวของเราตั้งยอดเลยนะคะ อันนี้จะตั้งยอดอ่อนเกือบแข็งเลยนะคะ อาจจะเห็นเกเห็นได้อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็แบ่งส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ มาใส่ในอ่างผสมที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ขั้นดับแรกเราก็ใช้ตะกร้อมือคนๆๆให้เข้ากันนะคะ แบ่งใส่ไข่ขาวเป็นสามรอบนะคะ อ่ะ รอบที่สองเราก็ตักลงไปอีกค่ะ แล้วก็ใช้พายยางค่ะ คนตะล่อมให้เข้ากันนะคะ คนเร็วแต่เบามือค่ะ คนส่วนผสมของเรานะคะ ปาดด้านข้าง ปาดตรงกลางนะคะ เติมไข่ลงไปค่ะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนตรงกลาง คนตรงขอบ คนตรงกลาง คนตรงขอบสลับกันไปนะคะ จากนั้นเราก็เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เลยค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเนื้อเค้กของเรานะคะ เป็นริบบิ้นนะคะ เป็นชั้นๆนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ขนาด แปดคูณแปด ค่ะ เราก็มีการรองกระดาษไขไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ปาดหน้าเค้กให้เรียบค่ะ นี่ที่มาของการคำว่าปาดหน้าเค้กนะคะ ปาดให้เรียบค่ะ กระแทกก่อน สามทีนะคะ ก่อนเข้าอบค่ะ เราอบแบบรองน้ำนะคะ ใส่น้ำที่เราต้มไว้ร้อนๆลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็จะอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา หกสิบ นาที เรามาชิมเนื้อขนมกันค่ะว่าเป็นยังไง นุ่มๆฟูๆ เห็นไหมคะ สีม่วง อ่ะ กดแป้งดูดึงๆ นุ่มๆเลยนะคะ หน้าเค้กจะหดๆนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่รับฟังติดตามคลิปกันจนจบค่ะ